วิดีโอหรืออะไรเนี่ย
ต่อแถวกันต่อแถวกันต่อแถว
มาเดินตามมาเลย
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้อง
กาได้แล้วใช่ไหมโอ๊ต
ค่อย
เดี๋ยวรองเท้าค่อยมาเอาเดี๋ยวเรียงออกมา
คนข้างในอย่าเพิ่งออกมานะ
ในประตูล็อกออกไม่ได้หรอก
เขาให้เรียงแถวกันมาเสมอ
ได้แล้วเหรอ
เป็นไงหายใจออกไหม
เป็นร่มจะมากินจะไปกินเนี่ย ไปกิน สตรอเบอรี่กินเลมอน
เยล่า
เอาที่มาไปด้วยเด้อ
อะไร ทำไมพวกกระโดดยังไม่มา ตาพ่อพูดเลยอยู่น้องเลย
อะไรนะ
ทำแต่พวกกระโดด
พวกกระโดนอะไร
ทำแดง เพื่อนน้ำแดงขึ้นมาไทยอินเดียเลย แม่เขาบอกไว้ไง อะไรจ่าเขาว่าอะไร แล้วหลาเขาชอบอะไร
ลอล่า นี่ตัวเองสวยเหมือนลอล่าเลยสิ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวตรวจสอบตอนรออีกทีนึง4 โมง เดี๋ยวขอ4 โมงอีกทีนึง4 โมง